สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงตอนจบของซีรีส์ The Last of Us กันดีกว่านะครับ ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจบไว้อย่างแบบเฮ้ยมีความค้างคาถูกไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะมันก็จบตรงกับเนื้อเรื่องในเกมนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีภาคต่อนะครับผมก็คือเรื่องราวของซีซั่น2หรือว่าเรื่องราว Last of Us Part 2 ก็เป็นเรื่องราวของเกมภาค 2 เหมือนกัน ในวันนี้เนี่ยเราจะมาอธิบายตอนจบให้ว่ามันจะเชื่อมโยงไปยังไงกับภาคใหม่นะครับผมแล้วมันจะมีเรื่องราวอะไรที่เราควรจะแบบพอยเอาไว้หน่อยไหมเป็นแบบจุดน่าสนใจอะไรแบบนี้นะครับแน่นอนเนื้อหาตรงนี้เองเนี่ยมีการ spoil เรื่องราวในตอนที่ 9 อยู่แล้วนะเพราะว่ามันต้องพูดถึงตอนจบของซีรีส์เรื่องนี้ถูกไหมหากใครยังไม่ดูมาเนี่ยก็ระวัง spoil เอาไว้ด้วย และเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ในเหตุการณ์ตอนที่9เนี่ยนะครับผมก็คือตอนที่โจเนี่ยเอาตัวเอลลี่ไปส่งที่โรงพยาบาลเซนต์แมรี่ได้สำเร็จแล้ว แต่กลายเป็นว่ากลุ่มไฟเออร์ฟลายเนี่ยนะครับผมต้องการจะเอาเอลลี่มาฆ่านะครับเพื่อที่ว่าจะได้เอาเชื้อราที่อยู่ในสมองของเอลลี่เนี่ยเอาไปทำเป็นยารักษาและช่วยคนทั้งโลก ซึ่งตรงนี้เองอ่ะมันก็เป็นการเสียสละที่ make sense ถูกไหมมันก็คือการยอมเสียสละคนคนหนึ่งเนี่ยแต่ช่วยคนทั้งโลกเอาไว้ได้ ซึ่งมันเป็นการช่วยเหลือที่ยิ่งใหญ่มากๆ แต่โจเนี่ยไม่คิดแบบนั้นนะครับผมมันเป็นการต่อสู้กันระหว่างไอเดียของมาลีนแล้วก็ตัวของโจนะครับโจเองเนี่ยต้องการจะช่วยเอลลี่แล้วก็ด้วยความผูกพันผ่านการเดินทางมา ตอนนี้เอลลี่ก็เป็นเหมือนลูกแล้วนะทำให้ตัวของโจเนี่ยช่างโลกแม่งนะครับผมไม่ต้องทำยารักษาหรอกไปหาวิธีอื่นเอาละกันนะครับจะเอาเอลลี่คืนมา แล้วก็ได้จัดการฆ่าทุกคนที่ขวางทางตัวของเขา ซึ่งกลุ่ม Firefly เนี่ยก็ถูกถล่มยับเลยนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่า Firefly ทุกคนจะตายนะครับผมอันนี้เป็นจุดแรกและที่น่าสนใจ หลังจากการถล่มของโจเนี่ยนะครับผมก็จะมีกลุ่ม Firefly หลงเหลืออยู่ และในตอนที่โจเนี่ยบุกไปเอาตัวเอลลี่ในด่านสุดท้ายเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเจอมารีนะก็คือห้องผ่าตัดถูกไหมในตอนเข้าไปยังห้องผ่าตัดเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่ามีหมอกับพยาบาลอยู่นะครับตัวของโจเนี่ยไม่ได้ฆ่าพยาบาลแต่ฆ่าหมอเพราะว่าหมอเนี่ยพยายามจะขวางทางของโจเอาไว้นะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับโจก็ยิงทิ้งแบบไม่คิดอะไรเลยนะแบบว่าโป้งเลยกูจะช่วยเอลลี่ให้ได้เหมือนกับที่ตัวของโจเนี่ยก็ยิงคนอื่นแบบนี้แหละครับมารีนเองก็ถูกจัดการเหมือนกันถูกปะแต่ตรงนี้เองจุดที่น่าสนใจเลยเนี่ยก็คืออีหมอคนนี้เนี่ยแหละครับทำไมไอหมอคนนี้ถึงสำคัญล่ะครับผมมันยังไม่ตายอย่างนั้นหรอคำตอบก็คือตายแล้วนะครับเนื้อเรื่องตรงนี้เนี่ยเอามาจากเกม part 2นะครับผมเดี๋ยวในซีซั่นหน้าหรือว่าภาค 2 ของเรื่องราวนี้เนี่ยลูกของหมอจะกลับมาล้างแค้นนะครับผมเรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยก็มีคนอยู่เบื้องหลัง ทุกคนก็มีคนที่รักเราหรือว่าเรารักอยู่แล้วถูกไหม หมอเองหรือว่ากลุ่ม Firefly เองเขาก็มีลูกมีคนรักอยู่ การที่ไปฆ่าเนี่ยนะครับผมก็โชว์ให้เห็นเลยว่าความแค้นเนี่ยมันก่อตัวขึ้นอย่างแน่นอน เหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ในตอนที่ไปฆ่าตอนที่อยู่ที่มหาวิทยาลัยถูกป่ะสุดท้ายเนี่ยก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมากับแก๊งของเดวิดนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยมันก็ลักษณะคล้ายคลึงกันแต่เรายังไม่เปิดเผยแล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะมีตัวละครสำคัญเนี่ยมาจากการตายของหมอคนนี้นั่นก็คือลูกของหมออย่างแอบบี้นะครับผมจะมาเป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญตัวหลักของซีซั่นที่ 2 ของเรื่องราวนี้ครับแต่เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไว้ ถ้ามีโอกาสเราจะทำ spoil เรื่องราวซีซั่น2 ออกมาให้ผ่านเรื่องราวในเกมนะครับจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือความสัมพันธ์ของโจกับเอลลี่เนี่ยตั้งแต่เปิดตอนมาเราก็เห็นได้เลยถูกไหมว่าเอลลี่เนี่ยดูเหมือนจะทำใจอยู่นะครับผมกับการที่เธอเนี่ยต้องมาเซนต์แมรี่แต่เธอเองก็อยากที่จะทำเธอเป็นคนเลือกที่จะทำเองเพราะก่อนที่จะเดินทางไปถึงตรงจุดของโรงพยาบาลเนี่ยตัวของโจก็ได้ถามว่าล้มเลิกไหมกลับไปที่แจ็คสันกันไปหาทอมมี่แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่แบบไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นแล้วทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง แต่เอลลี่ก็ไม่ยอมเพราะว่าเอลลี่เนี่ยเหมือนมีภาระที่แบกอยู่ในใจอยู่นะครับผมนั่นก็คือเหล่าผู้คนที่ตายไประหว่างเส้นทางการเดินทางของเธอตั้งแต่ไรลี่เลยรวมไปถึงตัวของเทสหรือว่าตัวของแซมเอง ตัวของเธอเนี่ยอยากจะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จให้จงได้ ซึ่งพอภารกิจไม่สำเร็จถูกป่ะตัวของเธอก็ยังมีความค้างคาใจอยู่ และในตอนจบเนี่ยเธอก็ได้ถามโจถูกไหมว่าเฮ้ยไอสิ่งที่โจพูดมาทั้งหมดเนี่ยสาบานได้ไหมว่ามันเป็นเรื่องจริง ทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่ Salt Lake City เนี่ยเป็นเรื่องจริงนะโจก็สาบาน แต่ตรงนี้เองเนี่ยมันก็เห็นได้ตั้งแต่แบบนิสัยอื่นๆของเอลลี่หรือว่าตอนอื่นๆของเอลลี่แล้วล่ะว่าเอลลี่เองเนี่ยเป็นคนที่มีความอยากรู้อยากเห็นมาก สุดท้ายเนี่ยนะครับผมความจริงตรงนี้แหละ ความจริงที่โจปิดบังเอาไว้ว่าเขานี่แหละคือคนถล่ม Firefly แล้วก็โกหกเอลลี่ว่ามีคนเข้ามาบุกทำให้เขาต้องช่วยเอลลี่ออกมา แล้วก็การสร้างยาไม่ได้ผลเนี่ยเดี๋ยวความจริงตรงนี้มันจะกลายเป็นเรื่องราวใหญ่ในซีซั่น2อย่างแน่นอนนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็มี 2 ประเด็นหลักๆนี่แหละก็คือ 1 เลยนะครับผมเรื่องหมอที่ตายไปลูกจะมาถูกไหมแล้วก็ความสัมพันธ์ของโจกับเอลลี่กับคำโกหกที่โจเนี่ยได้พูดมาเพื่อปกป้องชีวิตของเอลลี่เอาไว้ ก็จะกลายเป็นประเด็นสำคัญและเนี่ยแหละ 2 จุดนี้ที่เกิดขึ้นนะครับผมจะสร้างขึ้นมากลายเป็นแกนหลักของเรื่องราวในซีซั่นที่2นะครับผมแล้วก็ถ้าใครเนี่ยอยากดู spoil เนื้อเรื่องซีซั่น2อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปต่อไปเลยนะครับผมก็เดี๋ยวจะมีเจาะ Easter egg มีพูดถึงเนื้อเรื่องของซีซั่น2อะไรต่างๆนานาเนี่ยตามมากันเลยนะครับผมแต่ตรงเนี้ยเรามาแค่อธิบายก่อนว่าเดี๋ยวมันจะปูทางไปสู่อะไรนะครับผมแต่ยังไม่ได้ spoil นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นโอเคก็เท่านี้แหละครับผมสำหรับวันนี้หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ